ครับ พามาชมสวนอ้อยนะครับ ที่เราโรยปุ๋ยขี้ไก่ไปนะครับ ณ เวลานั้นกับตอนนี้คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ตอนนี้คือแบบมิดหัวผมแล้วครับ ต้นสูงมากครับ ตอนนี้ ดูดิครับ มองไปในร่องไม่เห็น ไม่มีอะไร ไม่เจออะไรแล้วครับ โอ้ คือสวยมากครับตอนนี้ อานุภาพของปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ให้ดูครับมุมสูง ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวครับ แล้วต้นมันก็คือต่อยอดขึ้นรับแสงโตขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อีกสักกี่เดือนพ่อถึงจะได้ตัดเนี่ย
อันนี้ตัดประมาณเดือน ประมาณกุมภาแล้วเนาะ กุมภามีนาเลยต้น
อ้อยมันใช้เวลาประมาณ 1 ปีบ่
1 ปี
กุมภามีนาเนี่ยบ่
ใช่
แค่นี้ก็
เพราะว่ามันจะได้คิวหลังๆ เขาก็จัดเป็นคิวมาให้
นี่ก็ถือว่าสวยมากแล้วนะครับ
ก็จากกว่าจะได้ตัดก็ประมาณสัก 4 เมตร 3 เมตร 4 เมตร
โดยปกติอ้อยก็ที่ทางบ้านผมนะครับ ทางสุรินทร์มันประมาณ 3 เมตร 4 เมตรเนาะ
ประมาณนั้น
โอเคครับ อันนี้ให้ดูชมบรรยากาศยามเย็นครับ สวยงามครับ